ไมโครโฟนไร้สายเสียบกับมือถือใช้งานได้เลยในราคา 339 บาท ใช้ได้จริงไหมไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับอะตอมอีกแล้วนะคะและวันนี้อะตอมมาพร้อมกับไมค์ไร้สายในราคา 339 บาท สามารถเสียบกับโทรศัพท์มือถือได้เลย ตัวนี้นะคะเขาจะให้กล่องมาเป็นแบบนี้เลย นี่หน้าตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เปิดมาค่ะเขาจะมีตัวรับสัญญาณนะคะ แล้วก็ไมค์มาให้อีก 2 ตัวค่ะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่สวนค่ะ แน่นอนว่าต้องมาทดสอบระยะ แล้วก็เสียงรบกวนให้ทุกคนดูกัน ระยะเสียงจะได้ไกลแค่ไหนค่ะ ไปดูกันเลย จะบอกว่าทุกคนตัวนี้นะคะเขาให้มาเป็นกล่องอย่างนี้ และก็ให้สายชาร์จ Type C มาด้วยค่ะทุกคน 1 ตัวนะคะ แล้วก็เปิดออกมา นี่เขาจะให้ไมค์มา 2 ตัวค่ะ เราสามารถใช้แบบเดี่ยวหรือแบบคู่ก็ได้ และตัวรับสัญญาณนะคะ เป็นหัว Lightning ค่ะ ก็คือเสียบเข้ากับ iPhone หรือมือถือได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองกัน แต่ต้องบอกกันเลยตัวนี้นะคะ ใช้เวลาชาร์จแบตประมาณ 50 นาทีค่ะทุกคน และตัวนี้ค่ะสามารถรับสัญญาณได้ 2.4 กิกะเฮิรตซ์เลย ความจุแบตนะคะอยู่ที่ 80 มิลลิแอมป์ค่ะ ใช้งานได้สูงสุด 7 ชั่วโมง และตัวนี้ค่ะเขาบอกว่ารับสัญญาณได้ 20 เมตร เดี๋ยวเราไปลองกันเลยค่ะว่าได้ไกลแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะคะว่าตัวรับสัญญาณเนี่ยจะเสียบเข้า iPhone แล้วจะเป็นยังไง แล้วก็เสียงรอบนอกจะเข้าหรือเปล่านะคะ ระยะเราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยยัน 20 เมตรเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มเสียบกับ iPhone กันก่อนเลย นี่เข้าแล้วนะ record ค่ะ เดี๋ยววันนี้ตอมจะใช้เป็นไมค์ตัวเดียวนะคะ พูดคนเดียวถูกต้อง เปิดนะคะ เปิดเครื่อง แล้วเขาก็จะมีไฟกระพริบกระพริบอย่างนี้มา เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าระยะทางได้ยาวไกลแค่ไหน เขาบอกมาว่า 20 เมตร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะได้จริงหรือเปล่า เริ่มจากเมตรแรกเลยทุกคนไป นี่นะคะ เราก็จะเริ่มเดินมาแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณ 10 เซนไม่ใช่ 1 เมตรค่ะ ตอนนี้ก็จะพูดเรื่อยๆนะคะ ให้ทุกคนได้ยินว่าเสียงมันเข้าจริงหรือเปล่า แล้วตอนนี้นะคะ คือแดดร้อนมาก แล้วเราก็มาชมวิวที่สวนนะคะทุกคน <laughs> ถอยไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ 10 เมตรได้แล้วนะคะ จากตรงที่ iPhone เราอยู่ค่ะ สัญญาณจะถึงหรือเปล่าทุกคน มาดูกัน ถอยไป ถอยไป ประมาณ 13 เมตรแล้วทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็จะถอยไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ตากล้องระวังตายค่ะ <laughs> ลองสะดุดค่ะ คือตอนนี้ต้องบอกว่ามีลมนะคะ ที่ตอมเดินมาอยู่มีลม ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูเสียงกันว่าลมจะเข้าไมค์หรือเปล่า เพราะว่าลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะ ถอยไปเรื่อยๆ ตอนนี้ 15 เมตรได้แล้วทุกคน กันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะถอยไปค่ะ17 ทุกคน คือนี่ว่าเดินมาไกลมากนะคะ แต่ไมค์จะรับได้หรือเปล่า อ่ะโอเค ตอนนี้นะคะจากตรงนี้ไปถึงตรงที่กล้อง iPhone ตั้งไว้นะคะ ประมาณ 20 เมตรได้ ซึ่งเดี๋ยวเรากลับไปดูว่าเสียงจะเข้าโอเคไหม ค่ะสรุปเลยค่ะทุกคนจากที่อะตอมไปทดลองฟังแล้วนะคะตะกี้ก็คือจากที่อะตอมเดินจากตรงเนี้ยไปถึงตรงนู้น 20 เมตรใช่ไหมคะ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยค่ะ เสียงค่อนข้างชัด แทบไม่มีเสียงรบกวนเลย แต่มันจะมีช่วงประมาณ 15 เมตรค่ะทุกคนที่จะมีลมแรงๆหน่อย ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง ขึ้นอยู่กับกระแสลมด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าสาย influ หรือสายบล็อกเกอร์นะคะ ที่อยากถ่ายแบบในระยะไม่เกินเมตรเนี้ยก็คือสามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ เสียงค่อนข้างชัด
ทุกคนตอนนี้นะคะ จะบอกว่าอะตอมลืมถ่ายเสียงรบกวนให้ทุกคนดู เดี๋ยวเรามาทดสอบกันค่ะว่าเสียงรบกวนนะคะ จะเป็นยังไง อันนี้เราก็ไม่อยู่แถวริมถนนแล้วนะคะ เพื่อทดสอบให้ทุกคนเห็นว่าเสียงรบกวนจะเข้าแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นมอไซค์นะคะ หรือว่ารถยนต์อย่างเงี้ยจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ลองพูดไปเรื่อยๆกันนะคะ แล้วเดี๋ยวอะตอมลองเงียบให้ทุกคนฟังนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนมีทั้งแบบเสียงรถอะไรอย่างนี้ แต่ว่าขณะที่เราพูดนะคะก็ จะมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะทุกคน ก็เผื่อทุกคนไม่เชื่อนะคะ เราก็เลยมาเดินแถวตลาดเลยเพื่อพิสูจน์ว่าเสียงจะเข้ามากแค่ไหนนะคะ ทุกคนอ่ะโอเคเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนรีวิวตลาดวันเนี้ยแก ถอยถอยปึ๊บอุ้ยนี่หมอลำค่ะอุ้ย หิวเวอร์ <laughs> อย่าเต้นค่ะตากล้องอย่าเต้น อ๋อ <laughs> โทษที ไปค่ะส้มตำไหมล่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงกลางตลาดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเข้าในตลาดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเข้าในตลาดเลย สายหน่อยนะคะรถจะชนค่ะ โอเคค่ะถอย โอเคค่ะทุกคน เราก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าเสียงจะเข้าเยอะไหม ตอนนี้เราก็เดินมาแล้วนะคะ แต่ตลาดปิด <laughs> ตลาดปิดแกทำไงอ่ะ ไม่เป็นไร เอา feel เอา feel เอา feel อ่ะโอเค ถือว่าเราพิสูจน์ระดับหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ออฟฟิศละค่ะ สรุปอีกรอบนะคะ ก็จะบอกว่าการที่มีรถผ่านไปผ่านมานั้น ไม่ได้รบกวนขนาดนั้นค่ะ ยังใช้ได้แล้วก็เสียงเราอ่ะขณะพูดยังชัดอยู่เนี่ยกับการที่เรามาถ่ายข้างนอกนะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะสำหรับไมค์นี้นะคะ โดยรวมนะคะ ถือว่าไม่แย่เลยค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะทุกคนเราใช้ไมค์ตัวนี้ปิดจบเลยแล้วกันสำหรับไมค์ตัวนี้นะคะ ในราคา 339 บาท ค่อนข้างคุ้มราคาค่ะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริง ซึ่งเสียงค่อนข้างชัดอย่างที่บอกค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะตอมก็ต้องขอฝากช่องเสียบปลั๊กไว้ด้วยค่ะ มีทั้งรีวิวรถไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเลยค่ะ ใครอยากให้ตอมรีวิวอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตอมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับช่องเสียบปลั๊ก บ๊ายบายค่ะ